สคริปต์ YouTube ภาษาไทย เพลง background เริ่ม จังหวะเร็วเร้าใจมีเสียงเครื่องยนต์เบาๆ ผู้บรรยายฮุก 30 วินาทีเร็วๆ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ออโต้คาร์การาจวันนี้เรามีเรื่องราวที่โคตรจะพีค รถถังในตำนาน M48 Patton ที่ถูกติดตั้งมิสไซล์สุดล้ำในปี 2026 และโผล่มาในประเทศไทย ราคาไม่ธรรมดาบอกเลยว่าต้องฟังให้จบมันมีอะไรที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันมามอง พลังการยิงที่รุนแรงขนาดไหน และถ้าคุณคิดว่ารถถังเก่าๆ จะราคาถูกคุณคิดผิดแล้วครับ ไปดูกันเลยว่าความจริงมันเป็นยังไง intro โลโก้ออโต้คาร์การาจโผล่ขึ้นพร้อมเสียงเอฟเฟกต์กระแทกลบ 3 วินาที ผู้บรรยาย น้ำเสียงเข้มแต่เป็นกันเอง กลับมาพบกันอีกครั้งกับออโต้คาร์การาจช่องที่จะพาคุณไปเจอกับเครื่องจักรระดับตำนาน และวันนี้เราจะพาคุณไปดู M48 Patton รถถังสุดคลาสสิกที่ถูกอัปเกรดใหม่ในปี 2026 พร้อมมิสไซล์ล้ำอนาคตและราคาที่ทำให้ทุกคนอ้าปากค้าง ภาพวิดีโอ M48 Patton รุ่นเก่าวิ่งฝุ่นตลบในสนามทดสอบ ผู้บรรยาย M48 Patton ไม่ใช่รถถังธรรมดา นี่คือไอคอนของสงครามเย็นที่ออกแบบโดยอเมริกาเพื่อความแข็งแกร่งและทนทาน ผลิตตั้งแต่ปี 1950 และผ่านสนามรบมานับไม่ถ้วนแต่ปี 2026 ไทยได้ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เปลี่ยนเจ้าแพตตอนตัวเก่าให้กลายเป็นรถถังมิสไซล์สุดล้ำที่พร้อมลุยสมรภูมิยุคใหม่ ภาพเก่าๆของ M48 Patton ในสงครามเวียดนามแล้วตัดสลับกับ M48 Patton รุ่นใหม่ที่ติดตั้งมิสไซล์บนป้อมปืน ผู้บรรยาย จากปืนใหญ่ 90 มิลลิเมตร เดิมๆตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยระบบยิงมิสไซล์นำวิถี ที่สามารถล็อกเป้าและทำลายศัตรูในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ เสริมด้วยเกราะคอมโพสิตระบบกล้องกลางคืน และเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่แรงกว่าเดิมหลายเท่า แอนิเมชันเปรียบเทียบ M48 Patton ดั้งเดิม vs M48 Patton 2026 ผู้บรรยาย แล้วราคาล่ะ ถ้าคุณคิดว่ามันถูก คุณคิดผิด M48 Patton รุ่นเดิมๆ ที่ปลดประจำการแล้วราคาสำหรับนักสะสมอยู่ที่ประมาณ 10-15 ล้านบาท แต่สำหรับ M48 Patton 2026 ติดมิสไซล์ที่ไทยอัปเกรดใหม่นั้นราคาพุ่งไปถึง 140 ล้านบาทต่อคัน เอฟเฟกต์เสียงเงินสดดังชาชิง ขึ้นพร้อมตัวหนังสือ 140 ล้านบาท เต้นบนหน้าจอ ผู้บรรยาย ใช่แล้วครับ 140 ล้านบาทต่อคันเพราะนี่คือแพลตฟอร์มรถถังที่ถูกยกเครื่องใหม่หมดจด ไม่ใช่แค่เอาของเก่ามาขัดสีฉวีวรรณ แต่ยัดเทคโนโลยีสุดล้ำเข้าไปเต็มพิกัด ตัดไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธของไทย เสียงบรรยาย ผู้บรรยาย สำหรับกองทัพไทยการนำ M48 เก่ามาอัปเกรดแทนที่จะซื้อรถถังใหม่ทั้งคัน ช่วยประหยัดงบได้มหาศาลและยังใช้ประสบการณ์ที่เคยมีกับแพลตฟอร์มนี้ต่อยอดได้ทันที ภาพ M48 Patton ยิงมิสไซล์จริงในสนามฝึก ผู้บรรยาย และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกองทัพ เพราะแม้แต่ในวงการนักสะสมก็เริ่มมีเสียงฮือฮาถ้าคุณเป็นมหาเศรษฐีที่อยากได้ของเล่นระดับตำนาน นี่แหละคือรถถังที่ทุกคนกำลังพูดถึง แม้จะยังไม่อนุญาตให้ขายให้บุคคลทั่วไป แต่ในอนาคต ใครจะรู้ ภาพ CG ของ M48 Patton 2026 วิ่งออกจากโรงเก็บสุดล้ำ ผู้บรรยาย M48 Patton รุ่นมิสไซล์ 2026 ในไทยคือการฟื้นตำนานให้กลายเป็นเครื่องจักรสงครามยุคใหม่ ที่ทั้งแข็งแกร่งรวดเร็วและล้ำสมัยมันคุ้มกับราคามหาศาลไหม สำหรับคนที่รักรถถังมันคือสมบัติที่ไม่มีวันตีราคาได้ ดนตรีเริ่มเร้าใจขึ้นเพื่อปิดท้าย ผู้บรรยาย ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Car Garage ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาคุณไปเจอกับรถเครื่องจักรและยานยนต์ระดับตำนานจากทั่วทุกมุมโลก แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ แอนิเมชันโลโก้ Auto Car Garage พร้อมปุ่ม Subscribe โผล่ขึ้นบนหน้าจอ ต้องการให้ผมทำเวอร์ชั่นสำหรับเสียงพากย์โทนพอดีสำหรับ YouTube ด้วยไหม หรือจะให้ผมย่อเป็น 3 นาทีสำหรับ Short TikTok เพื่อให้ไวและแรงขึ้น หรือทำเวอร์ชั่นพากย์ไทยผสมอังกฤษให้มี feel อินเตอร์แต่ยังฟังง่ายสำหรับคนไทย คุณอยากให้ผมทำเสียงพากย์เขียนเป็นสคริปต์พากย์เลยไหมครับเพื่อให้คุณแค่เอาไปอ่านตรงๆ